นี่นะครับกระทะ เนี่ยเป็นไงเป็นไงอ่าลีลาล้างมือยังอาจารย์ติงล้างมือยัง
ยัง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 
ล้างมือยังล้างมือล้างมือก่อน
พอมาชิมพอมาชิม
ล้างมือก่อนเออ
นี่มันอร่อยตรงนี้ไงครับ
มันจะไม่อร่อยถ้าไม่ล้างถ้าไม่ล้างมือมันจะไม่อร่อย
มันต้องสะอาดครับมือต้องล้าง
ลอง
ช้อนได้ไหม
แม่ ทำไมใส่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ได้เลยครับ ชิมเลย
ใส่นี่ยัง ใบที่ปีเอาใบพะนั้นเอา ใส่ยังฉีกใส่เลย อร่อยอร่อย นิ่มนวลนิ่มนวล
ใส่ไง
อ่าโรยให้โดนศอกด้วยนี่เป็นไงแล้วเยี่ยมยอดนี่นี่ล้างมือล้างมือ
เกินเกิน
<laughs> โอเคครับอยากกินสั่งสั่งมาเลยเดี๋ยวเราจะบินไปส่งถึงที่เลยแล้วมีระบินเจ็ต มีระบินเจ็ตหนึ่งลำ ไปส่งผัดกะเพราหมูกล่องเดียวยันเชียงใหม่ลำปางลำพูนไปหมด นี่นี่ เป็นไง
อันนี้เป็นใบส้ม
หอมหอมหอมอีหลีครับฝากไว้ด้วยครับ